ถ้าเกิดว่าอยากจะดังแล้วก็เรามีวิธีนะจ๊ะเพื่อนๆแต่ว่าต้องใช้จินตนาการสักหน่อยนะนี่ไงยาสีฟันสีดำแล้วก็แปรงฟันสีดำบอกเลยปาดรอบเดียวก็ได้แล้วอันนี้ใส่เลย ทีเนี้ยนะก็เอาแปรงสีฟันมา เสร็จเรียบร้อยโอ้โหเหมือนเอเลี่ยนสุดๆไปเลยนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเนี่ย นี่หยุดเดี๋ยวนี้เลยโอ้ยนี่มันหน้าฉันนะเฮ้ย โห ฉันว่าฉันรู้แล้วนะ นี่ใส่ลูกบอลเข้าไปเลยแหม ถ่ายรูปแบบนี้สวยเวอร์ บอกเลยว่ามุมเนี้ยฉันสวยสุดๆมอลลี่ถ่ายไงก็ไม่สวยว่ะโหดูดิหน้าอัปลักษณ์มากเฮ้ยไหนดูดิโอ้โหแม่เจ้าอัปลักษณ์จริงๆด้วยว่ะลองถ่ายดูใหม่ดิ โอเคได้มาเดี๋ยวฉันไปเอาถังขยะมาให้นะ อีนี่แกว่าฉันหน้าเหมือนขยะเหรอ ไม่ใช่แบบนี้อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ถ่ายรูปไงเล่า อ๋อเหรอยังไงอะ นี่เห็นหน้าครึ่งเดียวแบบนี้ดีเลยโอ้ยสวยความอัปลักษณ์ฉันเนี่ยหายไปเลยนะคอลิน ลองมาดูวิธีต่อไปกันเลยนะจ๊ะเอาไฟ LED มาลูก จากนั้นก็วางไว้บนพื้นน่ะ ทีนี้ก็เอานุ่นมาได้เลยค่ะ หุยน่ารักน่ากอดจ้า เราจะวางไว้ด้านบน เน่ คือช่วยถ่ายรูปหน่อยสิดูเหมือนฉันได้อยู่บนก้อนเมฆหรือเปล่าล่ะ โหเจ๋งมากเจ๊ แบบนี้แหละดีเลยอ่ะนี่เจ๊ดูดิ เฮ้ยสวยกว่าที่คิดเลยอ่ะแม่ฉันนี่มันฉลาดจริงๆเฮ้ยนี่แกถ่ายรูปให้ฉันหน่อยสิ อ๋อได้อ่ะมองกล้องหน่อยนะเออดีเลยไหนขอดูหน่อยดิเฮ้ยอะไรวะเนี่ย แกเนี่ยถ่ายลงไปได้ยังไงวะมาแกเนี่ยถ่ายไม่ดูน้ำหน้าเลยอ่ะ อ๋อฉันว่าฉันรู้ละ ไปเร็วเข้าตามฉันมา นี่เอาเก้าอี้มาไว้ตรงนี้ดีกว่าเนอะ เราจะต้องใช้สองอันอะ แล้วก็ใส่อ่างน้ำด้านบน เติมน้ำเข้าไป นี่ไปนอนใต้น้ำเลยนะเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันน่ะ เฮ้ยดูดีเวอร์ เอ๊ใส่ฟิลเตอร์ไหนดี ยากจังเลยหนังหน้าไม่ดีเนี่ย อ๋อฉันรู้แล้วเนี่ย ไปถ่ายรูปให้ฉันหน่อยเร็ว นี่ไงจ๊ะโอ้โหปัดเลยปัด ทีนี้ก็ได้วิดีโอที่มีหลาย special effect แล้วจ้า ใช้ทีเดียวสวยแจ่มแมวไปเลย แต่งตัวสวยๆแบบนี้ไม่มีเซลฟี่ติดได้ไงแล้วเพราะว่าฉันไม่ชอบอ่ะ อ๋อรู้แหละงั้นก็ใส่ถุงมันซะเลย เราจะใส่ไฟฉายไว้ในนี้เลยนะ ทีนี้ก็ได้แสงนวลๆแล้วละจ้า โอ้โหสวยเหมือนนางแบบเลยว่ะ โอ้แบบนี้ก็ยังชั่วสวย อยากจะลองเอฟเฟกต์แบบนี้ไหมเล่า เจ๋งจะตายไปลองดูดิ เราจะใส่น้ำแบบนี้นะ <laughs> เจ๋งว่ะ นี่อยากจะลองถ่ายเหมือนออกไปนอกโลกเปล่าไม่ต้องโทรหาอีลอน มัสก์ ก็ได้ไปทัวร์นอกโลกแล้ว ทีนี้ก็มองจอนะ ใส่ LED light ด้วยทำนายมันตื่นเต้นหน่อยซิ ดีแกเนี่ยเหมือนนักบินอวกาศเหลือเกินอ่ะ โอ้โหแม่เจ้าคิดได้ไงวะเนี่ย ฉากของเราวันนี้จะต้องเดินถอยหลังนะเข้าใจปะไหนดูดิว่าเกิดอะไรขึ้น ใช่ฉันถ่ายวิดีโออยู่เดินเลยเอาละ Reverse นี่ยังไงล่ะพอเราทำเสร็จแล้วก็เหมือนว่าทุกอย่างนะบินได้ลอยได้ด้วย <laughs> เจ๋งว่ะ ถ้าเกิดว่าคุณกำลังมีปัญหาในการถ่ายรูปแบบน่าเบื่อน่าเบื่ออยู่ใช่ไหมซาร่าแบบนี้มันต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ โอ้มาเปลี่ยนสีกันเลยนะจ๊ะ แหมสวยมาก มาสีส้มด้วย โอ้โหแม่เจ้าเด็ดมากเจ๋งชะมัดเลยแฮะ เฮ้ยดูดีว่ะ อุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเกือบลืมไปเลยเนี่ยเราอยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็ต้องถ่ายรูปก่อนกินนี่ถ่ายเลยถ่ายเลย เฮ้ยไม่สวยอะทำไงดีเนี่ยแล้วอ๋อรู้แหละ งั้นเราก็เอา background มาจากโน้ตบุ๊กเลยอะจากนั้นก็ถ่ายรูปจ้ะ หุยคัพเค้กมันยังได้ไปเที่ยวเลยอะ มาถ่ายรูปหน่อย เฮ้ยทำไงดีเนี่ยมีเพื่อนหลายคนเกินอะเอาไงดีวะ อ๋อฉันรู้แล้ว นี่ถือกระจกให้หน่อยนะ โอเคถือไว้นะฉันยืนถ่ายรูปอยู่แบบเนี้ยแต่ว่าสุดท้ายก็อยู่ในภาพพอดีดูสิเราครบหมดแล้ว เฮ้ยมาแกนี่เก่งจริงๆเลยอะ และนี่ก็เป็นวิธีง่ายๆที่เราสามารถทำได้อะเอาไว้แบบนี้เลยจากนั้นก็เปิดแฟลชแล้วก็ใส่มือถือไว้ตรงนี้นี่เห็นไหมพอปิดไฟแล้วมันก็สวยมากโอ้ยแม่เจ้านี่เงายาย่าหรือเปล่าเนี่ยสวยจังเลย ดีจังเงาฉันนี่สวยมากยาย่ายังอายเลยเธอถ้าไม่เห็นหน้านี่มันสวยจริงๆดูสิว่าฉันเอาอะไรมากระจกดอกไม้แล้วก็จินตนาการนะจ๊ะ เราจะเอาดอกไม้มาวางไว้แบบนี้ ทีนี้ก็ถ่ายรูปได้เลย ช่วงนี้แดดดีหน้ามันมันน่ะ เฮ้ยมาร์คแกดูสิว่าฉันมีอะไรอะดูเกมใหม่เหรอนี่ขอลองเล่นหน่อยดิไม่เอาอะเรามาถ่ายรูปกันดีกว่านะ พร้อมนะ เปิดกล้องแล้วเด้อ เอาซีดีมาวางไว้แบบนี้โอ้โหเอฟเฟกต์เนี่ยเหมือนมีแกอีก4 คนเลยว่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ยเจ๋งเป็นบ้าโอ้ยน่าเบื่อจังเลยอ่ะอยากจะถ่ายรูปแล้วเนี่ยอ๋อฉันว่าฉันรู้แล้วนะแต่ว่าเราจะต้องใช้แก่นกระดาษนี่เลยเอาออกมาแบบนี้ แล้วก็วางไว้ข้างบนน่ะจากนั้นก็เปิดไฟฉายพอส่องเข้าไปในรูเนี้ยมันก็จะเหมือนสปอตไลท์ฉายมาที่เราไงล่ะแม่แบบเนี้ยได้เป็นนางแบบแถวหน้าของวิกตอเรียซีเครตแน่เลย ยืนแบบนั้นแหละโอเคไปทางขวาหน่อยเพื่อนดี ใช่อีกหน่อยเราจะใช้โหมดพาโนรามานะท่านี่โอ้ยดูเหมือนผีอยู่ในกระจกเลยเพื่อน ถ่ายรูปไปถ่ายรูปมามันก็ น่าเบื่อ งั้นเดี๋ยวขอใช้อุปกรณ์สักหน่อย กระดาษทิชชู่ไง จากนั้นก็เปลี่ยนให้เป็นเลนส์ มันไม่ได้ทำไงดีเนี่ย เอาไงอ่ะนี่เธอทำอะไรอยู่เนี่ยฮะอุ้ยกระดาษเนี่ยมันถูกไปเปล่าฉันน่ะมีอะไรที่มันเจ๋งกว่านี้ดู เอ๊ะมันน่าจะอยู่แถวนี้นี่วะเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บเดียว <laughs> เงินมันเยอะ อ๋อเหรอ นี่ไง อันนี้อะ
แล้วจะเอามือถือมาอวดฉันทำไมเนี่ยฮะฉันไม่ได้อยากได้
ไม่ใช่อันเนี้ยมันมีเลนส์แยกออกมายังไงเล่า
เฮ้ยคิดได้ไงวันนี้งั้นก็ติดไว้ที่มือถือเลยแม่สวยอ่ะ เฮ้ย <laughs> ใช้งานได้คิดได้ไง
เฮ้ยเอฟเฟกต์เนี่ยสวยแจ่มแมวมาก
นี่มาเร็วเข้า
ดอกไม้ให้ฉันเหรอ
บ้าฉันเอามาถ่ายรูปนี่เอามือถือไปเลยถ่ายรูปเร็วเร็วสิ
อ๋อโอเคโอเคงั้นฉันจะถือดอกไม้แบบนี้แล้วเธอก็ไปไกลๆเลยนะทำให้เหมือนแบบว่าเธอห้อยลงมาจากกิ่งทิวลิปอะนี่เธอกระโดดหน่อยสิ เออใช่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  เออดีว่ะนี่ดู
เฮ้ยเจ๋งจะเหมือน fairy เลยอะ